มุม GURU เป็นชื่อเรียกที่เราเรียกตามสิ่งพิมพ์ที่มีให้บริการในบริเวณนั้น โดยมุม GURU ให้บริการที่หน่วยบริการวารสารและเอกสารอาคาร 2 ชั้น 1 GURU เป็นสิ่งพิมพ์ฉบับแทรก หรือ Supplement ที่แทรกมากับหนังสือพิมพ์ Bangkok Post ทุกวันศุกร์ มีรูปแบบเป็นนิตยสารรายสัปดาห์ เนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับด้านความบันเทิง เช่น การท่องเที่ยว อาหาร การแสดง ภาพยนตร์ ประวัติคนดัง และดวงประจำราศีเป็นต้น มุมนี้นอกจากให้บริการสิ่งพิมพ์ GURU แล้ว ยังมีให้บริการสิ่งพิมพ์รามคำแหง วารสารวิชาการและข่าวรามคำแหง ซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่เรื่องราวของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ทั้งข่าวสาร กิจกรรม การเรียนการสอน เรื่องราวของมหาวิทยาลัย และสาระน่ารู้ต่างๆ มุม GURU ยังมีบริการพื้นที่อ่านหนังสือด้วยค่ะ สถานที่ให้บริการ หน่วยบริการวารสารและเอกสาร อาคาร 2 ชั้น 1 ติดต่อสอบถาม โทร 02-310-8642 อีเมล rujournalservice@gmail.com